เลือดขอร้องพวกเราแบบ
โอ้โห กูมองอะไรไม่เห็นเลยมึง
โอ้แรงแรง
มันจะไม่ได้ตีก็เพราะยอดนี่แหละ โอเค วันนี้เราก็อยู่กับเกม Wuthering Waves นะฮะ
อ่า
วงล้อมหัศจรรย์ EP ที่1แล้วของเกมนี้
หนึ่ง เล
โอ้ก็เรียกว่าตัวละครแต่ละคนก็เรียกว่ามีเวล1เยอะมาก
ย อ่า
ใช่
ไม่มั่นใจจะเป็นยังไง ถ้าดวงเราดีก็จะได้เล่นตัวที่ปั้นอ่ะ
<laughs> เราหวังว่า
บางตัวปั้นแต่เวลนับแต่พรไม่อัพ <laughs>
เออจริง
เอา cartethyia
เฮ้ยแป๊บนึงเมื่อยว่ะไม่มีเก้าอี้นั่งพื้นไปเลยจ้ะ
นอนแล้ว
คือคุณเธอแบบลงไปเลย
โอ้ท้องฟ้าจ๋าโอ้โห
ลงไปเลย
โอ
โอ้ย้เปิดโอ้โหมิติอลังการ
โอ้ โอ้อะไรนี่ เอ้า
โอ้โหเปิดมิติเหรอ
เอาฝันร้ายไม่นะฉันฝันว่า อายาโตะไปเดทกับสาวอื่น
ผิดเกม
ข้ามโลก
สะดุ้งตื่นเลย
โอ้ยฉันฝันว่าจะได้เล่นอีเชิดสิงโตเวล1
อ๋อ
ลืมเปลี่ยนโหมด ถ้าเป็นอีกโหมดมันจะเป็นดีเพจเนาะ
อ้าว
วะ
ลุ้นว่ะใครเปิดงานอะกูเปิด
มา
อ่า
กูไปสุดทาง43
โรเวอร์
โลเวอร์ โลเวอร์เฮ้ย
เออ
เอาว่ะเราป้องกัน
เฮ้ยอย่างน้อย
โลเวอร์เวลเท่าไหร่วะ
อ้าว
เฮีย
อย่างน้อยเลือกธาตุได้โอ้
เออเออเออ
กูว่าโลเวอร์ต้องปั้นกันเพราะว่าธาตุลมนี่แหละอีสัตว์
อ่าใช่โรเวอร์ว่าโรเวอร์ถ้าปั้นอ่ะมีอยู่สองอันสีก็น่าจะปั้นเกือบหมดนะเพราะว่าตอน
ใช่ อืม
แรกคนอาจจะไม่ปั้นธาตุแสงกันแต่พออีลีนาซิต้ามาต้องปั้น เออ
อืมใช่โฟบี้มา
เอาไปแปะที่อะไรของมันก็ไม่รู้
อ่ะออนเซ็นก่อนเลย lady first
ได้มา
เป็นตัวเอ้ยอย่างน้อยกูไม่ได้เวล1อ่ะ
16 โอ้ย
เฮ้ย
โอ
มีที่ไหนวะ
้ มีไหมเอวามีปะ
แคทเลน่าเฮีย
ใครมี
มีกูมีอ่ะกู
ไม่มี
อ๋อมึง
ไอวามี
ล็อกกู
อ๋อโอเคโอเค
เอาไป28
เอาละ เป็นยานะ
โอ้
โอ้โห โอ้โห
ไอเป็นคุณได้เล่น ไอ้
โอ้ my god
โอ้ my god
โอ้ my god จริงอันนี้เอาละ
อืม
ทีมเฮียอะไรเนี่ย
นั่นสิเนาะ
ไม่ตายอย่างหนึ่งอะมีฮิวแล้ว
บอสอ่ะมึงนำทัพคนแรกกับมึงมาเลย
ใช่
กูไปสุดทาง76
Blessing Cutlass คือ
อะไรวะ
อยู่ไหนวะ
รีบไม่ได้ใส่อะไรเลย
อะไร อ๋อมันคือพวกตัวเวล120
เนี่ยโลเวอร์กับไวโฟงก็
โอ้
เจโดอันนี้ธาตุลมไอ้เหี้ยฮิว2เลยเดี๋ยวถ้างั้นอะ
ใช่
เอาละ
ฮิวสองเลย
เจโด
เพื่อก่อนเผื่อมันตบแรงเผื่อมันตบแรง
เผื่อมาตบแรงโอเค
โอ้เผื่อมันตบแรงตายแน่บอกเลยเออ
ไปเดี๋ยวให้คนถึกเข้าไปเปิดก่อน
ก็
แน่นอนโมเน่
เออกูนี่แหละกูนี่แหละป้องกันห
เริ่มเลยหมอเนี่ย
<laughs> ไปไป
นาสุดละไอ้เหี้ย
ไปเลสโก ไปก็ตบตีครับผมเอ้ย
โอ้
โอ้ยโอ้โหโอ้โหโลเวอร์โลเวอร์เกือบตาย
อะไรวะ เอ้ยอะไรวะ มองอะไรไม่ทันเลยเปิดตีก่อนเปิดตีก่อนเปิดตีก่อน
ไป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 
เปิดไปเปิดไป
ขออนุญาตจูบนะขออนุญาตจูบนะอันนี้ ดอกอีดอกผมว่าคน
ไปค่ะโอ้โหโอ้โห
แรงแรงแรง
โอ้พวก เป็นยังไงสภาพ
แรงแรงแรงมากแรงมากกูมองอะไรไม่เห็นเลยมึง
โอ้แรงแรง
มึงใจเย็นมึงใจเย็นมึงใจเย็น
มองอะไรไม่เห็นเลยขอร้อง
นะเมโดดีนะเมโดดี
กูพยายาม support มึง เอาละเอาละ
เอาเจ๊กูพยายาม support กูพยายาม support แต่กูมองแล้วไม่เห็นเลย
พยายาม อยู่โอ้มึงเลือดมึงอะไรจะขนาดนั้น
เฮ้ยฮิวให้อยู่ฮิวอยู่ฮิวอยู่
อีดอกอีดอกอีดอก
กูมันเล็งกูมองมันไม่เห็นเลยกูตีมั่วอยู่กูมองบอสไม่เห็นค่ะ
มึงควรใจเย็นก่อน
อีเหี้ยคือเอฟเฟกต์แม่งนัวเกินแป๊บนึงนะเข้าท่าพิเศษผมแล้วโอ้ยเหี้ยเหี้ยเขาจะเข้าท่าพิเศษทีก็โดนที
โนโนเกินจริงโนเกินจริงอันนี้ เปิดอันตีไป กูจะได้เปิดอันตีสักรอบนึง
แล้วบึ้มไปอะเออบึ้มไปบึ้มไปบึ้มไป 40,000
เออ
เบรก
อยู่ได้
เออ
เบรกเบรก
อยู่ได้อยู่ได้อยู่ตึงอยู่
เออสวย
มากจบสวยโอ
แป๊บนึงแป๊บนึงเพื่อเรียบร้
้
อย
แบบความเร็วเสียง
โอ้
คือก็รุนระทึกตาแรก
เออ
นะ
โอ้โห
คือลุ้นกับ
กี้โดนตบเกือบตาย
พวกมึงสองคนเนี่ยแหละแม่งเลือดลงเลือดลงอยู่นั่นน่ะ
เออ
เหี้ยคือกูจะเข้าชาร์จเข้าท่าพิเศษแม่งก็ขัดกูอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ย เฮ้ย
โอ้โห
ไอ้ที่หายมึง เราอีกช็อต มึงหลุดเลทยันกระดานสุ่ม
กูพูดนะในบรรดาตัวหลุดเลยอ่ะอีดอกเนี่ยแม่งเยอะสุดละ
ขอลองข้างเชิดดิ
เบอร์6 ยวนปะ
นั่น
โอ้ยมึงชิบหายแล้ว
นั่น
ชิบหายแล้ว
ความหวังอยู่ที่
เป็นมัน
โอเค
มึงละ
รวมวะ
นะโมนะโม
ไอ้เหี้ย
ไม่งั้นเราอาจจะได้ตีเวล1ล้วน
18 และ จัดให้18นี่แหละมา
จริง
18
จัดให้
โอเค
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 นี่
โอเคสวยสวยสวย
โอเค โอ้
โอ้ยมีชีวิตชีวากลับขึ้นมาหน่อย
โน เอาวะอย่างน้อยก็ตัวเบิร์ดอ่ะงั้น3
อ่ะ
2โอ้ ไอ้ไป
โอ้โหไอ้บินได้
เฮ้ย
อี
ที่ไหนโอ้อันนี้อ๋อไอตัวใหม่
ลาเลลอย
ตัวใหม่ตัว
ใช่ใช่
เออ
ใหม่
เออเอามอไซค์ขับมอไซค์ไป
เฮ้ยมอไซค์ไหล
ใจเย็นใจเย็นพวกมึง
มอไซค์ไหล
เบรกเบรกเบรกไอ้
หยุด ไอ้สัส
ไหล รถไหลรถไหล ควาย
มีรถลงรถไหลด้วย
เออขับมอไซค์เข้าไปชนมันเออใช่ใช่
เออขับมอเตอร์ไซค์ก็เกิน
โอ้เจริญพรเวล1หมดอ่ะไม่เป็นไรไป
ไปขับมอไซค์ชนมันไปน้องเซน
อ่ะ ไอ้ควายไปไอ้ควายมอเตอร์ไซค์มึงอยู่นิ่งๆดิ
กด
อ่ะจอดตรงนี้
ไปหนึ่งสองสามไปเออ
ไป
ขับมอเตอร์ไซค์
อยู่ไหนวะเอาเย็นนั่น
ไปเลยอะไรอย่างงี้หยอก
โอ้มันบิน
ไปไปไปเข้าเลยครับเข้าเลยครับพี่น้องพี่น้องใครมีอะไรใส่สุดอะ
แม่งยังบินอยู่
โอ้ my god
ใครมี อะไรใส่สุดอะครับพี่น้องพี่น้องใครมีอะไรใส่สุดอะ
โอ้ my
ใครมีอะไรควงระบำรำตึง ควงระบำรำตึงแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงกูกำลังขึ้นกูกำลังเปลี่ยนเฟสกูทำ
เอาละ
damage อยู่กูทำ damage เฮ้ยแรงแรงอยู่แรงอยู่ไปอยู่ไป
แรงแรงแรง
แรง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 เอาไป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 
อยู่ไปอยู่ ของมือนั้นนี่ขนาดยังไม่ได้เปิดอันตรงอันตีอะไรเลยครับผม ไปอะและไปอะเปิดประจันครับผม
ไปค่ะไปค่ะเออเออเอออย่างนั้นอย่างนั้นเออสวยสวย
เออสวยสวยสวย สวยสวยสวยไม่มีไม่ตึงตึงทีมกูตึงทีมกูตึง
ตึงตึงตึงทีมเราตึงทีมเราตึงเออไอ้เหี้ย
อันนึงวันนี้วันนี้ ไปอะพลังบาทาแหกโค้งอะเออไปเลย
เออ
อืมเออ
เออนี่เจอตีนเข้าไปหน่อยเออนี่เอาลงมาแล้ว
พลังบาทาจงจำไว้อะ เออล้มเลยล้มเลยโอ้โหทีมเรานี่มันตึงจริงๆอะอีดอกโปรลีกมาเล่นเองโอ้โห
เออถูกต้องอ่ะเออ
จบ slow motion
โอ้จบ slow motion จริงไอ้เหี้ยโคตรมันโคตรตึงโคตรตะไล
โอ้แล้ว
แค่มียูโน่ก็สบายใจแล้วเอาจริงป่ะ
อันนี้จริงเออ
จริงสบายใจแล้วบินสู้บินไปดิ ขอเบอร์31ฮะคมคม
เท้าชี
โอ้โห
อีปา
ป้าสมัยก่อนกูชอบเล่นมาก
เอาชี
ไม่รู้เป็นที่อะไรแต่ป้าเวลหนึ่งขอบคุณกับป้า
เป็นเมนเราเหมือนกัน
โอเคอ่ะ
นั่นแหละ
เอาเซนเลือกต่อเลย
มาต่อ
มางั้นเบอร์2โอเค
โอ้โหมึงรวมดาว
เมนเธอนี่
มันเป็นมึงรวมดาวเลยกับกูเนี่ยมึงอยู่ลุงกับป้าเลยเหี้ย
<laughs>
ไม่เป็นไร
ลุงกับป้า
<laughs>
โอเคเอาเบอร์นี้แล้วกัน37
โอ้ โหเทียนสิ
เออ
เจริญพร
เทียนสิเทียแต่
เจนซินเอาแล้วมึงไอ้ตานี้แหละตานี้แหละหนังจริง
กูว่าใช่
ตานี้แหละอ่ะเดี๋ยวกูเอาบอสง่ายๆ ในเมื่อกูเวลหนึ่งกูเอาเบอร์หนึ่งฮะ
จัดมา
แต่ปลา
รอ search รอ search
ตัวไหนวะนั่น
ไอเบนเข้าไปก่อนเลย
ได้ได้ได้ <laughs>
ไปเบนเข้าเข้าเข้าลุย
มามึงมา
เดี๋ยวลุงกับป้าคอยตาม
ลุงกับป้าไปตาม
เรากับป้าไปตามนี่ไงเฟเบดโอ้โหสี่ตัว
ไหนไหนไหน โอ้โหเห็นแล้วความแรงของมันโอ้โห กูนึกว่าเสาบอสขอบคุณค่ะ
<laughs> โดนตบ
โอ้ยโอ้ยเอาละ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 โอ้ยเจี๊ยเจี๊ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ยเอฟเฟกต์อย่างกับท่าบอสโอ้โหเลือดเลือดโอ้โหเลือดเลือดโอ้โห
โอ้ โหเลือด เลือดขอร้องพวกเราแบบ
ขอร้องขอร้องเธอโรพี่ที่เดอะโรมิโอ
แม่ง ขอร้องล่ะโอ้ตายละ
ไม่รู้ว่าเปิด ulti ไปก่อนทำอะไรโอ้โห damage แค่2,000ขอบคุณค่ะ
เอาละเอาละเอาละโอ้ damage หลักร้อย damage หลักร้อยอีดอก
นี่คือพร้อมพรสวรรค์ไม่หมดเลย
หลักร้อยทุกคนหลักร้อยทุกคนเย้
โอ้โหโอ้โหนัวมาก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 ค่ะสาว
ตายละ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 สภาพ
ทุกคน
ทำอะไรสักอย่างไอ้ฟันเข้าไปแล้วโอ้โหไปอะเจียนซินทำอะไรสักอย่างเจียนซินรำตึงอะรำระบำรำโก้ฮะเจียนซินกู
โอ้เลือดกู
มีรวมมอนไว้รวมมอนไว้เอ้ย คอนเซนแตก
กูตายกูตาย
เอาเอว่าแตก
เอาอีสัตว์
ไอ้เบนไอ้เบนมึงยื้อไว้ไอ้เบน
กูอยู่ ตรงไหนของแมปวะอ๋ออยู่นี่
เยอะอยู่เยอะอยู่
เอาละ
อยู่ข้างมึง
เออมันปล่อยลูกไฟว่ะมันปล่อยลูกไฟ
ไปด้วยกันไปได้ไกลไอ้เจนมึงแข็งใจไว้มึงแข็งใจไว้มึงรอตากล้องมึงรอตากล้อง
ได้ได้ได้
ไอ้เราไกลเลยบอสตัวนี้ขอบคุณ
One eternity later.
สวยสวยสวยคมคม คมเจ็ด damage อยู่ที่มึงเพื่อนเอาโอเคทุ่มนกไปก่อนทุ่มนกไปก่อน2,000ยังมีเข้า2,000ยังมีเข้า
2,000ก็ยังมีค่าเออ
แป๊บนึงแป๊บนึงพยายาม damage อ่ะ ulti ไปก่อนฮะ
เอาละเอาละเอาละ
ulti ไปก่อนฮะทางฝั่งของป้าผมโอ้ยป้าก็จะตายแล้วหลานชาย้
โอ ยร้านทำอะไรหน่อย
หลานเอ้ยป้าเริ่มไม่ไหวแล้ว
ทั้งลุงทั้งป้าจะตายแล้วเนี่ย
อีกตัวสองจะตายแล้ว
โอ้ยเหี้ยโดน damage
ไปกิน นิดเดียวนิดเดียว
นิดนึงเบนนิดนึงเฮ้ยตัวนี้ตัว
เออ
ตายกำลังกันแล้วกำลังแล้ว
นี้ตัวนี้
น่าจิต
เอาละเอาละเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
บล็อกได้เว้ย
นะ
โอ้
ไม่อยู่แล้ว
อีกนิดนึงทุกคน <coughs>
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ระวังลูกไฟมันเนอะ
ดีมทีมดีมทีม
ดีมดีมได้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 เราสู้ได้เราสู้ได้
ก็เพราะฉันหลงทาง
โอ
หลงอยู่ก้ลางใจของเธอ
จบ
โอ้
โอเคสวย
โอ้ยอีดอก
มากูตากู
14ฮะ
อ๋อกูเพิ่งนำไปเนาะ
เออมันเพิ่งนำไป
ใช่ใช่ใช่
โอลินเน
โอ้ย
่ โอ
ลิน้เน่ว่ะโอเคโอเคสวยสวยสวย
เอาว่ะไม่ต้องห่วง damage แล้วไอตัวนี้ตึงอยู่
อ่า
ไม่ต้องห่วง damage
ใช่ใช่
36ไป
ไปจริง <laughs>
ฮิวฮิวฮิวนะฮิ
อ่ะ
อย่างน้อยฮิวอย่างน้อยฮิว
วนะ ฮิวนะ
อ่าได้ได้ได้เออ
เอาไป24
เจ๊แผ่ว
ยู ยูฮู
ยูฮูเว้ยยูฮูยูฮู
ยู
ยูโฮ
เขาเรียกยูฮู
เอ๊ะมันชื่อยูโฮอ่ะเดี๋ยว
มันน่าจะชื่อโหยวฮูนะ มันเป็น OU นะเออแต่ว่า
เออ
ทุกคนชอบเรียกยูฮู
คนไทยเรียกยูฮู
เออ
เออยูโฮ
เรียกใครปั้นวะยูฮูน่ะ
เวล50ครับออนเซ็นเลือกบอสอะ
ก็น่าจะเป็นเหมือนมีลุงกับป้าเราเนี่ยแหละ เดี๋ยวดูบอสก่อน
24 Light Crest and Abyss Crest
เอาแล้วบอสพิเศษอีกแล้ว
โอ้โห search เลย search เลย
เอาไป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 
โอเคพร้อม มา
นะ
ไปพร้อม
มึงยังยืนท่าอยู่ไหนมึงดูตัวปะ
อันนี้คืออาจารย์กับ
โอเคกลับมาปกติแล้วกลับมาปกติแล้ว
นักเรียนมานะ
เอออีกแค่นี้
โอเค
นี่
ก่อนจะกลับเป็นปกติ
อาจารย์กับนักเรียน
3 2 1ไป
มา
โอ้ยดูทรงตีแรงมากเลยอ่ะ เอาละเอาละเอาละ แป๊บนึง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 ยังไม่มีท่าเลยยังไม่มีท่าเลย
เฟสเฟสเฟสอยู่เฟสอยู่
อ่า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 
โอเคโอเคสวยสวยแล้วแป๊บนึงบึนบึนโรลเลอร์สเกตนะไปสาม step
เออ
แป๊บนึงแป๊บนึงฮะยังไม่มี ulti ครับผม
เออโอ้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 
โอ้โหบึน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 โอ้โหนัวนัวนัว
อืมสวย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 ค่ะสวย
คมจัดคมจัดคมจัดอันนี้โอเคโอเคสวยฮะสวยฮะไปฮะ ulti ครับผมไปก่อนฮะโรลเลอร์สเกตครับผมโอเคตู้มเข้าไปฮะ
เอาแล้วเอาแล้ว เอ อนี่สวย
สวยสวยสวย
โอ้
สวยมากสวยมาก
อะไร
เรา
โอ้
มันจะนัวขนาดนี้
เล็งตัวไหนกันเนี่ย
มันอัญเชิญมอนมากี่ตัววะเนี่ยอีสัตว์
พระเจ้าจอร์จเยอะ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 คือกู
เยอะเยอะจริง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 
60,000 ทุบเข้าไป80,000ฮะโอเคสวยอยู่สวยอยู่เข้าไปฮะยิงกายภาพเข้าไปเล้ยครับผมโอ้โหโอ้โหบึกบอลมอนอยู่ไหนวะตัวไหนตัวหลัก
ไอ้เหี้ย สวยค่ะ โอ ย ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> มองไม่เห็น
จริง มองอะไรไม่เห็นเลยครับนัวตึงขนาดนี้ครับผม
โอ้โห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 
ไปฮะ เช็คเช็ค check it out check it off โอ้โห
ไปค่ะ เช็คเช็คค่ะเอออย่างนั้นอย่างนั้นสวยสวย
ไปยิงไส้แตกไปเลยฮะ
อืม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 อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นอ่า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 เออ
damage เยอะมาก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บกระโดดตัดตลบแล้วกระทุ่มลงมา
โอ้โห
เออวันช็อตกู
เอาว่ะ เอาว่ะ
เฮียเป็นตายเป็นตาย
อือหือใส่ลุงใส่ลุงนะฮะอันนี้
เป็นตาย เป็นแข่งใจไว้แข่งใจไว้มาใหม่มาใหม่เพื่อนมาใหม่มาใหม่
เดี๋ยวบินไปเดี๋ยวบินไป
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เอาไปคลีหนึ่ง step อะ
โอ้โห
โอ้โหดูอะไรไม่ออกเลยคือต้องบอกว่า Wuwa เอฟเฟกต์เพื่อนนี่นัวตึงเหลือเกิน
เหี้ย นัวนัวจริงนัวจริงนัวจนแบบ
จริงจริง
งงไงเฮีย
จริงนัวจนงงนะโอ้โห
กำลังพุ่งลงมา
โอ้ยโอ้ยเจ๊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 ปั๊บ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 ตั้งหลักตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนโอเคสวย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 
เอาแล้ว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 
โอ้มองไปโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่สวยอยู่หนึ่งปั๊บปั๊บปั๊บนึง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 ไอหินแรงไอหินแรงแล้วนึงกระซวกไส้เข้าไป20,000ฮะโอเคสวยสวยสวยแป๊บนึงโรลเลอร์สเก็ตลงมากูไม่อะไรไม่ออกเลยมารุมมาตุ้มเหลือเกินมารุมมาตุ้มเหลือเกินให้
ระวังมอนระวังมอน
เออเออเออโอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ย
หินนี่ก็จะฆ่ากันอย่างเดียวเลยฮะ ulti ไปก่อนฮะไปครับผมเช็คฮะเช็คครับผมเช็คฮะ
อืมอย่างนั้นอย่างนั้นเออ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 โอ้ยไอ้เหี้ย
โอเคปล่อยสายลุงโอเคสวย แล้วก็ทุ่มลงมา เต็มเต็มหน้าเข้าไปมองอะไรไม่เห็นอยู่ดี
ไปค่ะ ไปค่ะ
แป๊บนึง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 โอเคได้อยู่ได้อยู่โอ้โหไอ้นี่ก็จะเอากูไอ้นั่นก็จะเอากูขอบคุณนะ
สวยค่ะ เอาทุกอย่างไอ้เหี้ยโอ้ มัน
จริงรู้สึกเป็นคนฮอตเข้าใจอยู่ว่าเป็นนักเรียนคนมันฮอตนะฮะโอ้ 88,000 88,000ได้อยู่ได้อยู่
80,000 โอ้โหเอาว่ะเอาว่ะเมื่อกี้
สวยสวยสวย
เลิศค่ะเลิศเลิศเลิศ
เด้งมอไซค์ไปไม่หยุดเลยทักมันรู้ประตูมาจังหวะนี้ขอชัดยิงปั๊บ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 
เยอะเยอะเยอะ
สวยสวยค่ะ
ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โห
สวยค่ะ
Verity shine.
ไปค่ะอย่างนั้น
ไปเตรียมตัวให้อันตีไปก่อนฮะหนึ่งเตะปะ โอเค
เออเออ
สวยสวย
เออเอออย่างนั้นอย่างนั้น
แล้วก็ทุ่มลงมาโอ้โห โอ้โห
โอ้โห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 
เยอะเยอะตัวเยอะคือเลือกเล็งไม่ถูกเลย
โอ้ยโอ้ยตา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 ยมันจะตายแล้วตัวหนึ่งไอ้เหี้ย
ตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วเอาให้มันตุย
เอาให้มันตายตัว
ให้มันตุยแย่
ฟีดฟีดช่วยฟี
นี้ตัวนี้เอาให้ตาย
ฮะตอนนี้
ดช่วยฟีด
เอาให้ตายเอาให้ตาย ตัวเนี้ย
เอาอยู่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 แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ไปค่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงจริงๆกระแทกลงไปโอเคไปอันตีไปรอบที่3 ล้านต่อ18โอเคสวยสวย
338 สวยไปแล้วตัวหนึ่งอ่ะ
คือมึงเยอะจริงๆอีเหี้ย
มึงเยอะมาก
บอกไปให้เล็ง monster เล็งมั่วเลยเล็งมั่วเลย
เล่
ก็เยอะ
ตอนนี้
งทุกคน
ขนาดเนี้ยแม่งไม่ไหวจะเคลียร์จริงนะ
เล็งมั่วเลยค่ะ เยอะครับตอนนี้ก็เอาไม่ออกไม่รู้ใครเป็นใครหู 70,000เข้าไปนะเมื่อกี้ได้อยู่ได้อยู่แรงอยู่จึงอยู่โอเคอยู่
จริง เออเออ อ่ะ อืม
กูแตกเหี้ย
โอ้ยเฮียเอาละ
ไม่เป็นไรใกล้ใกล้บอสใกล้ฮะ
ใกล้ใกล้จริงใกล้จริง
โอเค สบายใจ
โอ้ไอ้เหี้ย
กำลังไปค่ะพี่น้องกำลังไปค่ะนาคิน
โอ้
เบรกมันเบรกใส่มันเบรกใส่มันเออ
ไปอะ landing ลงมาแล้วครับ landing ลงมาแล้วจังหวะนี้ ไปอะ landing ลงมาเดี๋ยวก็ทุ่มลงไปเลยนะ มาแล้วจ้า
เออ
เกือบไปอีเหี้ยไอเบนไอเบน
โอเคได้อยู่ได้อยู่
ซึ่งกูตายเลย
ไอเบนโอ้ไอเบนตาย
เดี๋ยวต้องยิง น้อยอย่าไปเล็งมอนอย่าไปเล็งมอนอย่าไปเล็งมอน
เออ พยายามพยายามอยู่เนี่ย
ไม่เล็งมอนมอนมาเล็งกู
ดูมอนเล็งเรา
เออ
โอ้
ตายตาย
โอ้ยเหี้ย
อย่าไปเล็งกิกี้แต่กิกี้เล็งตลอดแล้วมันก็เล็งกิกี้ด้วย
เออ
เออโอ้โหอะไรวะนั่นน่ะโอ้โห
อะไร
เป็นท่าที่ก็ อยากใช้เล่นมากแต่ gameplay จริงไม่ได้ใช้เล่น
แกต้องได้เห็นเมื่อกี้แม่งลินเน่แบบยิงเป็นปืนกลเลยเหี้ยแบบต
ใช่ใช่
เดียท่า
โดนได้
แต่โอ้โห
ใน
โอ้มันอะไรจะขนาดนั้นอ่ะอีดอกแม่งมันจัด
แต่เอาเข้าจริงก็คือเบาเลยจ้ะ
เออ
อ่ะทีนี้มาดูแปลว่าถ้าได้พวก120คือยากโอเค
ยากแน่นอน
This question.
จัดไป34
ฉางลี
อุ้ย่
โอ้โหไม่มีครับ
นี่ว่ะ เอาละเอาละ
โอ้เอาไม่เป็นไร
ขอเบอร์เบนเจ็ตเซเว่นอีเลเว่นฮะเบอร์7มา
หมูปู้หลิง
อ้าวสงสัยได้แลกกันแล้วมั้ง
ชิบหายละ
โอ้โห40
I have the key to
ฮะ
โอล็อกเซี
something.
เดี๋ยว
ยชิบหายใครมีใครมี
เดี๋ยวใครมี
ใครมี
ไม่มี
โอ้ยไม่มี
ไม่มีเนาะ
มึงไม่มีเบนไม่มีอาซุมใหม่
ไม่มีไม่มีโอเคได้
เอาใหม่เอาใหม่
อ่ะงั้นเบอร์หนึ่ง galbrena
โอ้ยไอเบนได้
เรามีเรามี
โอ้ไอเบนเลย
ไอเบนล็อก ได้ล็อกเลย
<laughs> ล็อกกู
ล็อกเลย
มา
โอ
อีเหี้ย
้ย
มันไฟแต่มันเป็นแบบน้ำ damage กันสองคน
เออไม่เอาไม่เป็นไรหรอกเออ
ต่อไปบอส number eight
สบายใจตานี้มี damage
อุ้ยไอ้นิวไอ้นิว
ไอ้นิว
โอ้ชิวๆ
ดากอน
เออ
ไอ้บอสอย่างชิว
โอ้ดากอนออฟอ่านไม่ออกขอบคุณค่ะ
เดิร์กเดิร์ก
Unwavering faith will resonate with like
เออ
5 minutes later.
คนฮิวเนี่ยแหละจะเอาตัวเองไม่รอด
คนเหนียวเวลน้อยไอ้
<chuckles> อ่าจริงจริงจริงเออ
โอเค อ่ะ 3 2 1ไป let's go
มา
ไอเบนเข้าไปก่อนเลย
แวน
โอเค
มาฮะ
ไหนขอดูดิต้านไฟระดับไหนเออ
โอ้โห
โหเพลงกำลังอะไรวะ
เอาละ โอ้โหโอ้ยได้อยู่แต่มันบางมันบาง
โอ้โหเหลือ100 เดียวอีสัตว์โอ้โห
กูมันบางมึงกู damage 6กู damage 6
โอ้
กูมันบาง มึงกู damage 6กู damage 6
โห damage 9ไอ้
เออตายเอาไอ้เบน
เออเอาแตก
ไอ้เบน
เอาแตกสองเลย
พวกมึงจะให้กูคนเดียวไม่ได้
มึงเรามันล็อกไม่ให้เข้าไปไอ้เหี้ยไอ้เบน
อ้าวไอ้ชิบหายความตึงอยู่นี่นี่เอง
ออนเซนมึงมานี่มึงล่อมานี่เลย
มาขอบสนามมาขอบสนามเลย
แป๊บนึงไอสัตว์อยู่ไหนอ๋อทางนู้นโอเค
ไอ้บอส Wuwa แม่งตึงว่ะตีได้แค่รอบนี้
กูบอกแล้วเอาไอ้เหี้ยมันล็อก
ไม่ใช่
พวกมึงบินขึ้นมาไม่ได้เหรอบินบินบินอะ
บินเหรอแป๊บนึง
เฮ้ย
มันไม่ให้ใช้มันไม่ให้ใช้
อีสัตว์เอ้ย
เดี๋ยวออกมาไกลๆแล้วบินเข้าดูดิ
ลองซิลองซิ
เออลอง
ลองดิมึงเลือดกูเหลือ1,900ไอ้เหี้ย
แป๊บนึงก่อนใส่กูกำลังจะบินเข้าไปไอ้ห่าต้องบินเข้า
บินเข้ามาแล้ว
เออบินได้บินเข้าได้โอเคไม่ได้
ไม่ให้เข้าอ่ะ อ้าวทำไม ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ออนเซน
ไม่ได้
มึงออกมาก็ได้นะรีไหม
อาลีลีแหละเออตายพอดี
อีห่าแปลว่าบอส Wuwa นี่แม่งไม่ให้โอกาสกันเลย
เดี๋ยว
โอ้
no no second check ไอ้สัส
คนละแมงเฉียดหัวไปเลย
แม่ง กูนี่โดนไปดอกกูละอึ้งเลยเป็นแม่งตายเหี้ย
ไอ้เหี้ยมันระเบิดตุ้ม
เออกูงงเลยมึงตายได้ไงมึงโดนเหมือนตอนหนึ่งมึงโดน one shot ไอ้เหี้ย
เออ
เป็นไปได้ไง
แม่งจะหลบไม่ได้หลบเลยกู
เอ้ยเหี้ย
เห็นว่าจะระเบิดแล้วยังไปตบมันอยู่ไปเอาสรุปตึงก็คือถ้าตายก็คือ
อ่ะ ถ้าหายก็หายก็ตายก็หายหมด
อืมถ้าตายก็เรียบร้อยทั้งตี้เลยเลยเหี้ย
เออเรากินอาหารไม่เป็นด้วย ขอบคุณค่ะ
เออ
ไอ้เป็นมึงเข้าก่อนดิจิบหายเฮ้ย
เอาเฮ้ยเอา ไอ้เหี้ย เฮ้ย
วาร์ปออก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 
โอ้โห
วาร์ปออกเลยเรา
สีสันสีสัน Wuwa สีสัน Wuwa
อี อีเบนมึงหยุดทำไมเหี้ย
สีสัน ว่ามึงสีสัน Wuwa ไอ้เหี้ย
ทำไม
โอ้ยอีดอก
มึงจะทำ barrier กั้นทำไมวะ Wuwa กูไม่เข้าใจ
เออไม่รู้เหมือนกันเว้ย
มาแล้วไปวิ่งเข้าพร้อมกัน
ไอ้เบนเข้าไปก่อนมึงเอาชัวร์คือมึงต้องได้เข้าอ่ะ
เออ
เออ
โอเค
มามึงไป
เอาไป let's go
ไป
ไป
เบนมึงเข้าดิมึงรออะไรโอ้
มา
เข้าเลย
เข้ามาเลยเออ
อยู่เข้าแล้ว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 โอเคโอเคโอเค
โอเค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 
โอเคกูบ้าแบบเฮ้ยบอสกูง่ายนะพวกมึงอย่ากาวกันดิ
ง่ายที่ไหน
ว้า
เฮ้ยโดนตบ
ล่ะ
พี่ฮะพวกมึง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 
โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ย
ไปหาที่บ่าย
เออลงไม่ทัน เออ
ไอ้สัตว์เป็น
หลบไม่ทัน
ว่าเหมือนเดิมเหมือนเดิมหมู่เฮาไอ้เหี้ย
หมูเฮาจริงอันนี้โอ้ตายเออ
หมู่เฮา มาจบตรงนี้ไม่ได้
หลอดจะตาย
ออกก่อนออกก่อน
เอาใหม่เอาใหม่มึงอันนี้จริงจังอันนี้จริงจังเฮีย
โอ้ยแป๊บแป๊บไปเช็คของกันได้ไง
ไอเบนจะตายแล้วตายอีกไม่ได้
ก็มันหลบมาทัน
คือไม่โคตรเฮีย
โอ้ยไอ้เหี้ยไป
มือใหม่มือใหม่รู้ว่าอย่าไปอะไรมากคิดมากมายพี่ดอก
มือใหม่มือใหม่
มาพร้อมไอ้เจ๊มึงเข้าไปก่อนเลย
อ่ะ ไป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 ด้วยกันไปด้วยกัน
โอเคโอเค
ไปด้วยกันไปได้ไกล
อย่า
อ่า
ไม่ไปด้วยกันคือไปไม่พร้อมกันดิ
ไปไปไปยาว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  เอาละเว้ยเอาละเว้ยเพื่อนกูเพื่อนกูเพื่อนกูหลังตึงไอ้เจ็ดติ้วอยู่บนหลังมังกรโอ้โห
โอ้ยเหี้ย
เออ
โดนเข้าไปครึ่งข้ออะโอ้โหกู damage หกกู damage หก
โอ้ยเฮ้ยหลบไม่ทันไอ้เชี่ย
กู damage หกไอ้เหี้ย
หลบไม่ทันอีกแล้ว
โอ้ my god โอ้ my god
โอ้ โอ้ยเหี้ยเบน
กูไฟอีกแล้ว
กูเฝ้าพระอินทร์กูเฝ้าพระอินทร์กูเฝ้าพระอินทร์
โอ้ยมึงเฝ้าพระอินทร์ละดัดสูแล้วกูเป็นอะไรโอ้ยอือหือ ตาย
เหี้ย
โอ้ย
ไป เหี้ยอะไรก่อน
เป็นเหี้ยอะไร
สัตว์
<laughs> เป็นเหี้ยอะไรกัน
รีวิว
แป๊บนะเหมือนกูโดน nerf
สีสันสีสันสีสัน Wuwa มึงสีสัน Wuwa
โอ้
เหมือนกูโดน nerf ตอนนี้โอเคถ้ามันปล่อยนั่นมันตอนนั้นต้องหลบดีๆโอเค
อีควาย
กูงงกับไอเบนสุดแล้วไอ้เหี้ยตายคนแรกทุกรอบเลยไอ้สัตว์มึงเวล90จริงๆใช่ไหมกูถามก่อน ฮะ
90ดิ
ไอ้เหี้ยแม่งมึงก็ไม่คนตายง่ายขนาดนี้ไอ้เหี้ย
ไม่มึงนกไอเบนปีกหักปุ๊บมันตายเลย
ไอ้เหี้ย
คือมันปลิ้วบินแล้วมันตายเลยเว้ย เนี่ย
เล่นมากเลยสภาพมันอ่ะ
ไอเบนบอกกูเอาตัวเข้าถู
ไม่แล้วมึงคิดดูนะก่อนหน้านี้เราเพิ่งจะบอกไปว่าบอสโลกอะง่ายน้องไม่น่ามีอะไรไอ้ที่ยากอะ120เจออีนี่เข้าไปเท่านั้นแหละ
เออ ตายละ ตายละ
เกมเปลี่ยนเลยมึง
ไอ้เหี้ย
จริงๆเกมนี้ก็มีคราฟยาเหมือนเกนชินอยู่นะแต่ว่าเราไม่ได้คราฟกัน
โอเค ใช้ไม่เป็นด้วย
อืมใช่
<laughs> มาจริง
โอเค3 2 1ไปวิ่ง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 
ไป วิ่ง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 อ้าว
เอ้า ไอ้แม่ว้าวว้าวว้าวออกมา
โอ้ ไอ้เหี้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยแม่ง
เอาเพื่อนเราเดินกินกัน เราเดินกิน
วิ่ง วิ่งไม่ทันไอ้เหี้ย
มันจะไม่ได้ตีก็เพราะยอดนี่แหละอีห่า
ไอ้นิวบอกว่าเพื่อความยุติธรรมเราต้องกั้นพื้นที่เอาไว้ใครตายแล้วตายเลยไม่ต้องเข้ามาใหม่
ไอ้กูวิ่งพวกมึงบอกให้กูวิ่งแล้วพวกมึงทำเหี้ยอะไร
<laughs>
ก็วิ่งไปเอาจบเลยเอาไป
โอเคมาอันนี้จริงจัง
จริง
เข้ามาในระดับ
ไปไปไป
จริงเอาไป
หนึ่งก่อนพวกมึงเข้ามาในระดับหนึ่ง
ไอเบนไอเบนไอเบนเอาไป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 
โอเควิ่งนะ3 2 1วิ่ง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 
ไปวิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่งวิ่งวิ่ง
โอเคโอเคโอเค
โอ้โห
เออ
ปอดฉีกปอดฉีกปอดฉีกเอ้ยได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยตานี้ตรงดีว่ะ
โอ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยตานี้ตรงดี เฮ้ยตานี้ตรงดีตานี้ตรงดีกู damage 900เลยเหรอเยโด
โอ้โห
เวลหนึ่งนะนี่เวลหนึ่งนะ
เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
เออ เฮ้ยตานี้ตรงดีจัดตานี้ตรงดีจัด
ตรงดีตรงดีตรงดี
ยังไงยังไง
ไอ้เบนอย่าตาย
ต้องดีต้องดีต้องดี
ยังไง อย่าปีกอย่าปีกอย่าปีกสู้
เดี๋ยวมี
อย่าปีกหักอย่าปีกหักเลย
โอ้ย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 
โอ้ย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 
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยทรงดีจัดทรงดีจัดตอนนี้ทรงดีจัด
เฮ้ย stamina stamina พอฟื้น stamina ไป
โอเคโอเคเก็บ stamina กันก่อนเก็บ stamina กันถ้าใครจะหมดโอเค
อยู่ไหนไอ้เหี้ยมองไม่เห็น
37,000 ไปทางทางนี้ฮะ โอเคสวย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 ้
โอ my god
อุ้ยแต่มันไม่น่าจะได้ต้านไฟนะเพราะว่าเข้าปกติ เออ
มันเข้าน้อยลง
ถ้าต้านมันน่าจะต้องไอ้นี่กว่านี้ โอเคสวยสวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่
ตายเออโอเค
โอเคเรียบร้
จบ
โอ้
อยเฮ้ยกูบอกแล้วรอบนี้เราเอาจริง
โอ้ เอาว่ะ
บอสธรรมดาแฮชแท็กบอสธรรมดาเ
โอเค
โอ้ยสัตว์
ฮีย
ต้องตั้งสติกันนิดนึง
ต้องมีสติ
จริงต้องตั้งสติใครจะโยโร่กันไม่ได้
<laughs>
<laughs> วานำเลย
รอบนี้กูสัญญากูจะเอาตัวที่เราปั้น
อ่าโอเค
อ่า
เบอร์กูว่า19มันต้องปั้นว่ะ
อ่า
เฮ้ย จินซี
กูปั้นปั้นทุกคนปั้นทุก
เลิศเลิศเลิศ
ปั้นทุก
คน
เลิศปั้นทุก
คนแหละปั้น
เอ้
คนจริง
ทุกคน
ยเลือดจัด
อันนี้เออ
โอเคโอเค
ก้าวมาเอ็นคอ
เอ้ยตัวนี้ก็อัพกันอยู่ไหม
โอ้ อืม
ก็
ใช่ไหม
คือ
น่าจะมันอยู่มั้ง
กูไม่ได้อัพเลยเพราะว่า กูเพิ่งได้มาตอนแบบตู้สองตู้ที่แล้ว
กูเวลหนึ่งกูเวลหนึ่ง
โอ้โห
<chuckles> หนึ่งเหมือนกัน
โอเคฮะเดี๋ยวเราจัดให้เดี๋ยวเราจัดให้
ซานี้
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
โอ้โหเฮีย
เฮ้ย
damage 2
โอ้โห
คมคม damage แฝงด้วยนะ
เออใช่ใช่
เฮ้ยโอตอนนี้แม่งคมจัด
ดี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 ตอนเนี้ย
ถ้าไม่เอา21จะนอนไม่หลับฮะมา21
Mighty Light Crusher
บอสพิเศษอยู่แล้ว
เอาละ
บอสพิเศษชัวร์เลยเออ
เอาละ มึงบอสตื่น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 
ฮะ ไอ้
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยอย่าตื่นจริงสัตว์เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เป็นภาษาไทยเราก็ไม่รู้เรื่องอยู่ดีขอบคุณค่ะ
<chuckles>
นี่ทุกคนดูวิวโอ้โหสวยงามเสียบตา
ไปเดี๋ยวข้าวหมด
ได้ปะ
ไป let's go
ไปให้เด็กนำโอ้โห
แล้วแล้ว
<clears throat>
ไปฮะมาดูกันว่า damage เราจะไปรอดกันหรือเปล่านะจุดนี้แป๊บนึงแป๊บนึงกำลัง dance
เฮ้ยโอ้โห
มังกรกำลัง dance มังกรกำลัง
ถอยเอ็นคอแม่งถอยเอ็นคอ
dance มังกร
โอ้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  <clears throat>
มังกรเป่าโอ้ยไม่คลีสัตว์ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ damage เราโอเคอยู่นะ
เอ้ ย
เออ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ damage เราโอเคอยู่นะ
เออ เออ
เอาไปสองเลยสองเลย
damage โอเค
ไอ้สัส พวกมึงจะทิ้งกูคนเดียวไว้ตลอดไม่ได้ปะกูขอร้อง ฮะ
มันเซนบอย
กำลังบินไป
ไอ้เหี้ยพวกมึงตายกันทีไรก็คือมีแต่กูเนี่ยที่อยู่ในสนามไอ้เหี้ย
ไอ้เบนมึงเราเป็นคู่รักกันเหรอกูว่าไอ้
โอ้โหกูตาย
ไอ้เหี้ยบอกดี
ไม่ทันไม่ทันไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็รับต่อเลยรับต่อเลย
รับต่อรับต่อเย้ย
รับต่อเลยรับต่ออย่าเอ
มึง้
ย
ไอ้ท่าเมื่อกี้แม่ง one shot เลยไอ้สัตว์เลื
เออใช่ไงพวกกูเลยไปคู่ไงไอ้เหี้ย
อด20,000ไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลย
ส่วนกู16,000 พี่เจษก็น่าจะต่ำกว่านั้น
โอ้โห
ใช่19,000เนี่ยไอ้เหี้ย
เออ
โอ้ยเหลือ20,000พระเจ้าคืออะไรก่อนโอ้โห
โอ้ย
โอ้เอ็นโพระเบิดไม่โดนเลยจ้ะ
<clears throat>
ต้องใช้เล่นอย่างอื่นละ
โอ้
อีห่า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 แป๊บนึงแป๊บนึง
อีหาจริงอันนี้
อีเหี้ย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 โอ้โอ้โอ้
โอ้ยปุ๊บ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 
โอ้ โอ้ โอ้กูโดนปัดกลางกันเลยอีเหี้ย
เดี๋ยวนะ อันไหนมันคืออันไหนมันคืออันนี้
sky uppercut เลยเมื่อกี้กูโดน
วงให้โยวงให้โยโอเค
โอ้ไอ้เหี้ย
sky uppercut เจ็ดกูมาแล้วกูมาแล้ว sky uppercut
เฮ้ยลบลบไม่เหี้ยลบไม่ทัน
ทันไหมดิมึงทันไหมดิเมื่อกี้
เฮ้ยกูรับ
เอวาเอวาเอวา
อยู่กูรับอยู่
ไอ้สัตว์ดีดีดีรับทัน โอ้เอาละ แต่ละคน
ออนเซ็นมาเอาเลยเลยบินมาเลยบินมาเลยเพื่อน
กำลังไปโมงโลกค่ะเออ
บินมาแล้ว
โอเคสวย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  sky uppercut เลยอีเสือเมื่อกี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเบรกเบรกใส่เบรกมาเลยเออ
ตีตีเอาถอยถอย
ไปแล้วเออ
นี่สา
ถอยถอยเปิด
สวย
นี้สานี้
เปิดโอ้
เออเอออย่างนั้นมึงสวยสวยล้ม
ล้ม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 แล้ว
ล้มล้มล้ม
เลิศมากเลิศมากมึงเออ
ล้ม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 
เก็บ damage เลยตอน
ไปอะ sky uppercut มึงก็เอาปากลมหายใจมังกรเออโอเคโอ้โคตรต้านแสง
นี้ เอาละเอาละ
โคตรจะต้าน
ต้านจริงต้านจริง
โอ้โห damage ที่มีอยู่ก็คือไปไปอีกนิดเดียวไอ้เพชรไอ้เพชรไอ้เพชรใครก็ได้
อีกนิดนึงพวกมึง
ทำอยู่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 แตกแตก
เอ
สว
โอ้
อ
ยลมหายใจมังกร
โอ้ไอ้เหี้ย
เออ สภาพแต่ละคน
ไอ้สัตว์รับส่งประหนึ่งวิ่งผลัดเลยเหี้ย
เสื้อ
อีกแล้วต่อเฮ้ยกูไปต่อไปต่อมึงมาต่อบินต่อบินต่อไอ้เหี้ย
จริง
เหี้ยแม่งจะ
เรียบร้อย sky uppercut คือทีเดียวหายอะเกมนี้เน้นทีเดียวหายอะคือเกมที่ยังมียื้อแบบโอเคสบายสบาย
ยัง เออ
อีเหี้ยนี่หายค่ะ
ไม่เลยนะมันออกหนึ่งทีคือตาย
จริง จริง
ต้องหลบดีๆเลยอะ